ไม่โสดแล้วจ้า พิชญ์กาไชย หนุ่มเจ้าเสน่ห์ ยอมรับแมนๆ ดูใจนางเอกดัง มารีเบิร์นเนอร์ มา 1 ปีแล้ว ถูกจับตามองเรื่องความรักมาสักพักใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครออกมาพูดหรือชี้แจงใดๆค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของหนุ่มหล่อพิชญ์กาไชย และนางเอกสาวสวยมารีเบิร์นเนอร์ ซึ่งหลายเดือนที่ผ่านมามีข่าวเป็นประเด็นตลอด และล่าสุดหนุ่มพิชญ์ได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์นางเอกดังเป็นครั้งแรก ว่ารู้จักกันผ่านเพื่อนสนิทพิมฐามาประมาณ 1 ปีแล้ว คุยกันมาตลอด จนกลายเป็นการศึกษาดูใจกันแบบจริงจัง ชอบตรงที่มารีเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนอารมณ์ดี แต่บางทีก็มีมุมดุบ้าง นิสัยยังคล้ายๆกัน เพราะมีความเป็นฝรั่งเหมือนกัน ตั้งแต่คุยกันก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ไม่ได้ปิดบัง และสาเหตุที่ไม่ลงรูปใน IG เพราะไม่ได้ยึดติด ปกติก็ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตผ่านโซเชียลอยู่แล้ว นานๆจะโพสต์ภาพสักที ส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็นต้องประกาศสถานะผ่านโซเชียลให้ใครต้องรู้แบบชัดเจน ส่วนที่สาวมารีเป็นนักซิ่งชอบแข่งรถ จริงๆก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะตนไม่ชอบความเร็ว ที่ผ่านมาก็เป็นห่วง แต่ก็ไม่เคยห้าม อะไรที่เป็นความสุขของเขาก็ให้เขาทำไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย